เนี่ยใหญ่ๆเลยประมาณห้าหกกอก็หลักล้านครับ
อืม โอ้
หลักล้านกันเลยนะครับ
หลักล้านวันนี้นะครับผมได้ข่าวว่าสวนบ้านอาร์ตบอนไซครับได้ต้นไม้ต้นหนึ่งมาถือว่าโอ้โหฮือฮาเลยทีเดียวนะครับใน Facebook จะมาดูว่าต้นนั้นเป็นต้นอะไรตามมาเลยครับเฮ้ยลูกพี่อยู่ไหน
อยู่นี่ครับ อยู่นี่ครับ
เอาโอ้อ่ะมามาโอ้โหวันนี้ขอบุกถิ่นนะครับอาร์ตบอนไซนะครับแต่ดูแล้วพื้นที่คงบอนไซแทบจะไม่เห็นตรงๆเลยครับเราจะมาดูต้นนี้ฮะนี่คือนี่คือต้นอะไรฮะ
อันนี้เอ่อหูช้างด่างเหลืองครับ
หูช้างด่างเหลือง
ครับผม
โอ้โหได้มาไงต้นนี้
ได้มาไงก็อย่างแรกเลยก็ต้องรักก่อน
อืม
นะ
ครับ
ผมชอบความมีเสน่ห์ของต้นนี้ตรงที่ว่ามันด่างทุกใบแล้วก็เฉดสีของ
อืม
เงียบ
สีเขียวกับสีเหลืองมันชัดเจน
อืม
มากกว่าที่เคยเห็นมา
อืม
ก็เลยมีความสนใจว่าเอออยากจะเอามาเลี้ยง
เทพๆ
พัฒนา
อืม
แล้วตอนนี้ก็เห็นว่าการตลาดของสายพันธุ์นี้ค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากนะ
อืม
ก็เลยจะมาพัฒนาให้มันออกลูกออกหลานแล้วขยายพันธุ์ในการดูแลมันให้ได้เยอะๆอ่ะชอบนะครับ
อืม อืม ถ้าหูช้างด่างเหลืองแล้วมีกี่ชนิดเนี่ยหูช้างด่าง
หูช้างนะที่เห็นตอนนี้ที่ที่เล่นกันเนี่ยมีมีอยู่สองชนิดนะ
อืม
มีเหลืองกับขาวแต่ขาวอ่ะจะค่อนข้างจะหายากนะครับ ก็เลยคิดว่าสีเหลืองเนี่ยมันพัฒนาได้ง่ายกว่าสีอื่น เช่นเราจะดูว่าจากสีเนี่ย
อืม
เขียวกับเหลืองมันใกล้เคียงกันใช่ไหมมันมีการผสมผสานของโคลโรฟิลด้วยมันก็มุมมองผมคิดว่ามันเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็มีความแข็งแรงกว่าสีอื่น ถ้าเป็นสีขาวกับเขียวเนี่ยถ้าเกิดขาวเยอะเงี้ยจะดูแลยากหน่อยเพราะว่า
อืม อืม อืม
สังเคราะห์แสงได้ได้ไหมได้แต่ว่าอาจจะเกิดการไหม้ของสีที่เป็นสีขาวได้อืม
อืม
ผมเลยคิดว่าเหลืองน่าจะทนมือทนไม้คนไทยได้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับเฮ้ยตอนนี้ตลาดเป็นยังไงบ้างในเรื่องของราคา
ตลาดเท่าที่ดูมาก็ใหญ่ๆแบบว่าต้นแม่นะที่ไม่เคยไม่เคยตัดหน่อไม่เคยรื้อดินเนี่ยใหญ่ๆเลยประมาณห้าหกกอก็หลักล้านครับ
อืม โอ้
หลักล้านกันเลยนะครับ
หลักล้านโอ้ท่านผู้ชมเปิดตะโกนหลักล้านเลยเหรอ
หลักล้านเลยครับก็เห็นก็สูงสุดที่เคยผ่านตามาก็ประมาณหนึ่งล้านสามแสนบาท
โอ้โห
ต่อต่อต้นแม่นะต่อต้นเลยทั้งกอเลยนะครับ
โอ้โห
อ่านี่ก็กำลังนะกำลังเติบเติบโตอยู่ครับก็เดี๋ยวก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับ
ครับ อืมถ้าพูดถึงคนมือใหม่เลยอ่ะ
อืม
อยากจะเล่นหูช้างด่างเหลืองด่างดำด่างขาว
อ่า อืม อืม
นะครับ เขาต้องดูอะไรเป็นอย่างแรก
อย่างแรกเลยนะสำหรับผมนะ
เออเออ
งบประมาณของตัวเองก่อน
เออ
ถ้าเกิดว่า เรามีทุนทรัพย์นิดนึงเนี่ย
อ่ะหลักหมื่นหลักหมื่นก่อน
อ่าหลักหมื่นหลักหมื่น
เออหลักหมื่นก่อน
ก็แนะนำถ้าหลักหมื่นเลยก็มันอยู่สองทางเลือกครับ
อืม
หมื่นมีหมื่นต้นกับหมื่นกลางหมื่นปลายนะ
ครับ
ถ้าหมื่นต้นๆน่ะซื้อไข่ครับไข่
อ๋อ
ไข่ก็คือว่าเหมือนเป็นเส้นรากเขาเนี่ยฮะ
อืม
มันจะเกิดปมขึ้นมาปมหนึ่งซึ่งปมเนี้ยก็จะเติบโตกลายเป็นเม็ดไข่
อืม อืม
หรือเรียกว่าหน่อเล็กๆมันน่ะนะครับหัวมันน่ะอ่า
อืม อืม
แล้วตไอ้ตรงเนี้ยถ้าเกิดดินไม่เกิดการทรุดตัวหรืออะไรเนี่ยมันก็จะอยู่อย่างนั้นแหละมันจะเป็นเก่าขึ้นเก่าขึ้นถ้าดินทรุดตัวไปสัมผัสจนต้นเนี้ยมันเปิดขึ้นมาเมื่อไหร่ต้นนี้ก็จะกลายเป็นต้นใหม่เลย
อืม อ๋อ
อ่ามันจะเป็นอย่างนั้น
ครับ อาจจะซื้อไข่เนี่ยเราต้องดูอะไรก่อนดูแม่ก่อนไหมหรือไง
ไข่เลยดูแม่สิ
เออ
ซึ่งทุกครั้งเนี่ยในการซื้อขายกันเนี่ยถ้าไม่เห็นแม่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยซื้อกันนะ
อืม
เขาเห็นว่าลายแม่เป็นยังไงนี่นั่นแต่จริงๆแล้วไข่ก็มีข้อเสียนะ
อืม
คือจะมีด่างกับไม่ด่างอีกนะ <coughs> เท่าเท่าที่ฟังพี่ๆเขามาก็คือว่าประสบการณ์ที่พี่เขาบอกว่า
เอา
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่ด่าง
อืม
ซึ่งคนที่ซื้อเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า เม็ดหนึ่งเนี่ยเขาขายกันนะแรกๆนะประมาณหมื่นกว่าบาท
อ่าฮะ
ตอนนี้ก็อยู่ประมาณเจ็ดพันแปด เจ็ดแปดพันบาท
อันนี้ไข่
ไข่แต่ว่าต้องไปลุ้นเอง
โอ้
งอกเป็นงอกแต่ว่าเขาต้องโชว์แม่นะว่าเป็นแบบนี้แบบนี้นี้นะ
เออ
อ่าซื้อกันไปแล้วเขาไปวัดดวงเอา
อืม
ถ้าได้ก็ถูกหวย
เออ
ถ้าไม่ถ้าด่างก็ถูกหวยถ้าไม่ด่างก็ถือว่าเราได้เลี้ยงต้นไม้ต้นหนึ่ง
อืม
ก็แค่นั้นเองแต่ว่า
มันก็เหมือนบอลนาธรรมดาดิโอ้
อ่าใช่ใช่ก็เขียวธรรมดาแต่มันจะเขียวออกเหลืองๆแต่มันมันไม่ใช่ไม่ใช่แบบ
โห อ่ะ อืมไม่เกี่ยวปัดนะ
ไม่ใช่เขียวไม่ใช่เขียวปี๊ดนะเขียวแบบมีเหลืองๆหน่อยแต่ว่ามันมันจะไม่ด่าง
อ๋อ อืม
อืม
มีราคาไหมอย่างนั้น
ไม่ยังไม่เคยเจอนะไม่เคยเลี้ยงบอกตรงๆถ้าเกิดเลี้ยงแล้วก็จะเห็นว่าตลาดมันมันคือว่ามันมีสามใบแรกลุ้น
อืม
คือใบแรกส่วนมากมันจะไม่ด่าง
อืม
ใบที่สองขึ้นมาอาจจะไม่จะไม่ด่างอีกก็ต้องรอหลอดที่สามตั้งมาอย่างเงี้ย
อืม อืม
ถ้าเกิดด่างว้าวเลยแต่ถ้าห้าใบไปแล้วนี่ทำใจไว้เลย
อืม อืม
ใบที่หกยังไงก็ ยากอะที่มันจะมา
โอ้โหนะ
ถ้าเลือดมันเลือดมันด่างแล้วยังไงมันก็ต้องด่างไง
อืมอ่ะนั่นคือไข่อ่ะต่อมาหมื่นกลางนี่เล่นอะไรบ้าง
อ่า อันนั้นคือตัดหน่อครับ
ตัดหน่อ
หน่อเนี่ยที่เราเห็นเริ่มต้นเล็กๆก็อยู่ที่ประมาณสองถึงสามหมื่นบาท
เป็นยังเป็นยังไงหน่อเป็นยังไง
หน่อคือจะเป็นอย่างนี้ ก็คือหน่อเนี่ยมันจะถูก งอกมาจากตาของกาบอะกาบหนึ่งเนี่ยมันจะมีตาตาอยู่ข้างใน
อ่า อืม อืม
พอมันมีการทรุดตัวอะไรมาเนี้ยดินมันไปหมกอยู่ไง
อืม
ต้นไม้มีความอาหารอาหารสมบูรณ์อะไรเงี้ยไอ้ตานี่จะแตกออกมาเพิ่ม
อืม อ๋อ
เพื่อที่จะสืบพันธุ์ให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับผม
โอ้ ใบของหน่อนี้เป็นไงเนี่ยมันมันเขียวหรือว่ามัน
นี่ครับ
มันเหลืองไหม
นี่ฮะของแท้คือเริ่มเหลืองแล้วลายเหลืองแล้วใช่ไหมมี
ดูโอ้ดูใกล้
มันมีมันมีลายไหมมีลายขึ้นแล้วนะครับแต่ส่วนมากแล้วใบอ่อนจะเป็นอย่างนี้หมดเลยมันต้องกัดสี
ๆอ๋อ อ๋อ
อาจจะต้องอาบแดดอะไรเงี้ยสีมันเริ่มจะขึ้นขึ้นขึ้นเพราะว่าต้นไม้ต้องการแสงแดดใช่ไหม
อืม
ในส่วนที่เป็นโคลอโรฟิลที่หนาเนี่ยสังเคราะห์แสงเนี่ยมันก็จะสีเข้ม
อืม อืม
ในส่วนที่ด้อยของมันอ่ะมันก็จะเป็นสีเหลืองแทน
อืม
อ่า
ถ้าพูดถึงว่าสวยๆเหลืองหมดนี่ดีต่อการเจริญเติบโตไหม
ดีไหมผมว่าจะไม่ค่อยดี เพราะว่า
ทำไม
สีเขียวไงใช้สังเคราะห์สังเคราะห์แสง แต่ถามว่าสวยไหมสวยมากนะ
อ๋อ เออ
มันเป็นมันมันเป็นด้านด้อยของเขา แต่ว่าด้านดีคือมันนะหาตังค์ได้ตรงนั้น <laughs> ผมคิดผมคิดว่างั้นนะ
เออ เออ
สวยมากครับอย่างนั้น
อืมอาจจะคนแบบโอ้มีตังค์มากเลยแบบว่าอยากซื้อทีเดียวตูมเลยพร้อมที่จะทำเป็นธุรกิจขยายพันธุ์
อือฮึอือฮึ
เพื่อหาเงินเขาต้อง
อ่าฮะ
ยังไงมองยังไง
หนึ่งเลยคือ ต้องมีพื้นที่ในการดูแลก่อน
เออ
ต้องมีพื้นที่รับแดด
เออ
พื้นที่ในการเนอร์เซอรี่ไม้อะไรเงี้ย
เออ
ทำนะสองก็คือว่าต้องรู้จักรอคอยก่อน การรู้จัก ที่จะรอคอยคือ ไม่ใช่เราเห็นปุ๊บมันสามารถตัดเข้ามาได้เลยนะ
ทำไมอ่ะ
มันต้องมีการดูค่ะดูเอ่อดูขนาดหนอ ดูว่าเกิดรากไหม
อ๋อ
เกิดรากเป็นยังไงแก่หรือยังตัดได้ไหมรากฝอยเกิดมันต้องมีเทคนิคในการดูอีกลึกๆนะครับ
อืม อืม
ซึ่งตรงเนี้ย บอกว่าสอนได้ไหม มันเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้และสัมผัสเอง
อืม
จะให้ไปเปิดเช็คทุกวันก็ไม่ได้หนึ่งเลยง่ายๆคือนับใบก่อน
อืม
สมมติว่าอันเนี้ย มีหนึ่งแล้วใช่ไหม
ครับ
เอ่อเทคนิคที่ง่ายๆในการตรวจสอบคือว่าควรจะมีสามใบขึ้นไป
อืม
ถ้าได้ห้าใบยิ่งดีใหญ่
อืม
คือรากจะออกเยอะ ตัดเปอร์เซ็นต์การที่ต้นไม้จะถอยอ่ะ
อืม อืม
น้อย
อืม
ถ้าไปอย่างเงี้ยตัดโชะยอดอ่อนเนี่ยยอดใบจะพับลงเลย
อ๋อ
พับลงก็มาทำให้ปิดหลอดถัดไป
อืม
หลอดถัดไปมันจะอยู่ข้างในเบ้าเนี่ยฮะมันอยู่ข้างในเบ้าเนี้ย พอก้านพับปุ๊บหลอดใหม่ก็ขึ้น ไม่ได้
อืม
ตาย
อืม
หรือตัดใบทิ้งปุ๊บไม่มีสังเคราะห์แสงเพื่อจะเรียกรากเพิ่ม
ก็ตาย
ตายเช่นอีกเช่นเดียวกัน
โอ้ เออถ้าพูดถึงว่าดูว่ามันลายเทพอะก็ดูยังไง
เทพก็คืออย่างนี้ครับ อย่างนี้ฮะ
อืม
แต่ขอเต็มๆนะลายนี่คือต้องเต็มเท่าๆกันหมดเลย และสีเฉดสีชัดเจน
อ๋อ อืม
อันนี้อันนี้มันไหม้นะตัดตัดตัดทิ้งไปหน่อยครับ
เอาไม่ไม่เสียหายเหรอตัดทิ้ง
มันมันก็ก็ก็ไม่เสียหายครับ มันก็ยังสังเคราะห์แสงได้นะครับ
อ๋อ
ในพื้นที่สีเขียวเขามีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็ต้นนี้ที่ชอบคือว่า มันเป็นกิ่งที่เอ้ยเป็นใบที่ซ้ายซ้ายขวา
อืม
หลังหน้าทะแยงครบทุกด้านและเปิดหน้าไม้ให้เราได้ดูชัดเจนเหมือนบอนไซที่ผมเลี้ยงเลย เป๊ะเลยก็เลย
อืม
work มาก เลยมองว่าทรงแบบทรงนี้มันเป็นทรงที่ที่ที่มันมัน
อืมอืม
match อะ
อืมอืมอืม
match ทุกด้านเลย
อืม ถ้าพูดถึงมือใหม่ก็จะมาเล่นเนี่ยก็คือไม่ยากใช่ไหม
ยากไหมมัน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 ไม่ยากนะเพียงเข้าใจที่ว่าต้นไม้อะ ทุกต้นในโลกเนี้ย
อืม
ต้องต้องการสามสิ่ง
นั่นคือ
สำคัญสุดก็คือน้ำอากาศ
อืม
แสงแดด
อืม
ถ้าคุณมีสามอย่างเนี้ย สมบูรณ์
อืม
ต้นไม้คุณก็สวยงามแน่นอน
อืม
ต้นไม้จริงๆในโลกใบนี้ไม่ต้องการปุ๋ยนะ บอกเลยตรงๆสำสำสำหรับผมนะ
อ่ะฮะ
ถ้ามีสามอย่างนี้ครบ
เออ
ที่ต้องให้ปุ๋ยเพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่ที่จำกัด รากไม่สามารถไปเดินไปไหนได้มันก็อยู่อย่างนี้แหละ
อ๋อ เออ
พอจำกัดปุ๊บเราลดน้ำผ่านน้ำผ่านอะไรทุกวันเมื่ออาหารอะไรก็เจือจางลงไป
อืม
ส่วนหนึ่งที่มันได้คือมันกินในตรงตรงตรงจุดนั้น
อืม
ส่วนน้ำผ่านไปหลดหยดลงพื้นไปทิ้งไปเนี่ยนะคืออาหารของที่มันที่มันไม่ได้กิน
อืม
มันก็เจือจางลงทุกวันทุกวันเราก็ต้องเติมปุ๋ยเติมอะไรนะครับประมาณนั้น
อืม อืม ถ้าพูดถึงคนมีคอนโดมีห้องเล็กๆอยู่เนี่ยเออ
อ่าฮะ
แสงแดดก็พอมีบ้างเนี่ย เลี้ยงเลี้ยงได้ไหม
อ่าฮะ เลี้ยงได้ครับ
เออ
ที่ผมเห็นเอ่อสมาชิกหรือเพื่อนๆในในในกลุ่มเขาเลี้ยงคือใช้แสงไฟช่วยแต่ไฟตัวนี้มันมีหลายเบอร์มากนะว่าใช้ปรับต้องต้องรู้ว่าไม้ของเราเนี่ยประเภทไหน
อืม อืม
เป็นไม้แดดกี่เปอร์เซ็นต์ชอบอากาศแบบไหนเพราะว่าส่วนมากจะเป็นไม้ใต้เขาเรียกว่าเป็นไม้พุ่มอ่ะ
อืม
ใต้ใต้ต้นไม้ใหญ่จะไม่ชอบแดดจัด
อืม
อ่าฮะ
อืม โอ้โห นี่ดูเลยครับ ลายถือว่าสวย
เยอะปล่อยถ้าเยอะจะโทรมเดี๋ยวไปรูดดูหน่อย
ลายถือว่าสวย นอกจากใบสีเหลือง ก้านมัน
ใช่นี่คือเสน่ห์ของเขาอีกอย่างหนึ่งครับ
ยังไงอะ
คือลายเนี่ยมันบ่งบอกถึงเส้นอาหารเขาใช่ไหมครับซึ่งก้านเนี่ยเป็นตัวส่งน้ำส่งอาหารขึ้นมา
ครับ อืม อืม
ใบด่างก้านก็ต้องด่างนะ
เออ
อย่างเช่นเอ่อแนะนำนิดนึงถ้าสำหรับใครที่มือใหม่ที่ต้องการที่จะซื้อไม้ด่างเนี่ย
เออ
เช็คอย่างเดียวครับอย่าไปเชื่อเขาว่า <laughs> ไม้ด่างไม้ด่างแล้วครับนะในข่าวสมัยสมัยนี้มีหลอกมันมากมายใบด่างใบด่างสีบ้างอะไรบ้างเอามาแต้ม
อืม เออ
ไม่ต้องดูใบครับ
ดูเลย
ดูก้านเลย
ดูก้านอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ก้านต้องลายครับก้านต้องขึ้นลายถ้าไม่ขึ้นลายนี่เก็บตังค์ท่านไว้เพราะว่าโดนแล้วฮะถ้าเกิดโดนนะถ้าคืออย่าเห็นกับของที่เฮ้ยราคาจับต้องได้เฮ้ยอันนี้สวย
เออ เออ อ๋อ ครับ อืม อืม
พอเราพลาดแล้วเราพลาดเลยครับ
อืมอ้าว
จบเลย
ถ้าใบเขียวก้านลาย
อันนั้นเป็นใบแรกๆมีให้ลุ้นครับเช่นก้านมันขึ้นลายแล้วเงี้ยใบใบแบบอาจจะแหลมๆมายังไม่เห็นยังไม่หรือหรือว่ากลางแล้วแต่ยังไม่ได้กัดแสงใช่ไหม
เออ เออ
มันก็อาจจะทำให้ลายยังไม่ขึ้น
อืม
ก็ต้องรอใช้เวลารอแต่ยังไงก้านต้องด่างก่อน
อืม
เพราะก้านทำยากมากในการทำให้ด่างครับ
อืมอืมอืม
จะมาเอาภูกันมาเพ้นเป็นเต้นโอ้ยากครับ
โอ้
อ่าไม่มีใครผมว่ายากอ่ะอ่ะ
อืม อืม ถ้าพูดถึงอนาคตของต้นเนี้ย
อือฮึ
เอ่อ ที่ ที่สวนเนี่ยซื้อมา
อือฮึ
เราจะต่อยอดกับมันเนี่ย วางแผนยังไงต้นนี้
ตัวนี้ผมวางแผนว่าจะตั้งเป็นแม่ใหญ่
อ่า
ความหมายของผมคือว่าตอนนี้มันมีทั้งหมดอ่ะสามหน่อผุด
ตอนนี้
สี่ตาหน่อที่กำลังปุดปูดอยู่กำลังจะแตกแล้วแต่น่าจะมีแตกแล้วเพราะว่าวันนี้ผมเอาลงกระถางใหญ่เนี้ย
อืม
คือมันค่อนข้างที่จะแตกมาแล้วไปอ่ะผมกะว่าทั้งหมดเจ็ดหน่อเนี่ย
อืม อืม
ผมจะแบ่งออกเป็นแม่น้อยอีกหนึ่งหน่อ
อืม
และอีกหกหน่อเนี่ยผมจะทำเป็นกอเลยเพราะผมเพราะผมคิดว่าแล้วผมจะสร้างลูกย่อยจากต้นหน่อที่แยกมา
อ๋อ อืม
อ่าต้นนี้ผมคิดว่าจะตั้งเป็นแม่ใหญ่และพระเอกของบ้านเลยนะครับของของสวนเลย
อืม โอ้โห
เพราะผมมองว่า มันเป็นสิ่งที่หายากอ่ะใบอย่างนี้หายากจริงๆเพราะผมดูมาทุกวันนะนั่งดูทุกวัน
อืม
มันหาไม่ค่อยมีสีเข้มๆตัดกันอย่างนี้นะครับก็เลยคิดว่าจะตั้งเป็น
อืม
rare item ของสวนเลยนะครับอ่า
อ๋อก็แสดงว่าถ้าจะซื้อโดยทั่วไปถ้าลายอย่างเงี้ยตอนเนี้ยมันก็มันก็ยากหน่อยที่จะโผล่มาให้ซื้อหน่อย
อ่าใช่ใช่ส่วนมากจะเป็นสีออกครีมครีมครับสีออก
อืม
ซีดๆหน่อยแต่ว่าก็สวยนะก็ไม่ไม่ว่าสวยแต่ว่า
เออ
จะเราอ่ะเราชอบอย่างนี้
เออ
เราชอบคืออะไรที่มันชัดเจนเวลามองกลางคืนก็สวยกลางวันก็สวยคือมันจะสีจะตัดกันเลย
อืมอืม
อืม
ถ้าในสายพันธุ์หูช้างด่างเนี่ย
อืม
เออสายพันธุ์ไหนที่ราคาแบบโอ้โหทะลุเพดานเลย
ตอนนี้ก็มีช้างช้างขาวมานะครับช้างขาวครึ่งค่อนข้างที่จะหายาก
ครับ อ่า
เฉพาะไข่เม็ดหนึ่งที่ผ่านๆตามาก็ประมาณ ห้าหมื่นถึงแสน
แค่ไข่นะ
ไข่ครับไข่ถ้ามีแบบแตกยอดมาแล้ว
โอ้โห
แล้วไปมีลุ้นว่าด่างเงี้ยก็เหมือนกันลุ้นเหมือนกันนะคือลุ้นด่างกับไม่ด่างอีกนะแต่ถ้าด่างมาก็ฮะ
อืม อืม อืม
หกหลักเลยครับหกหลักเลย
โอ้โห หลักแสน
อ่าหลักแสนครับ
โอ้โหดีดีไปละล้านเลยนะ
นะนะในนี้ฝันเหมือนกันครับ
โอ้โห
ฝันว่าจะทำให้มันยิ่งใหญ่ไปเลยเพราะว่า มันเป็นตอนนี้ก็คือหูช้างด่างคือผมว่าเป็นสุด ของบอนแล้วนะสุดของบอนแล้ว
อื มอืม
หูช้างคือที่สุดจริงๆณตอนนี้นะเพราะว่าด้วยความที่ว่าเสน่ห์เขาดูใบนี้อ่ะง่ายๆดูใบนี้นะ
อืมอืม อืม
เห็นไหมว่าถ้าเส้นกระโดงกลางเนี่ยขึ้นมาชัดเจน ลายชัดเจนแล้วก็มีเส้นแขนงไป
อืม
แล้วมันจะเป็นริ้วที่ขอบเนี่ยฮะนี่คือเสน่ห์ของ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 เขาเลยนะ
อืม
และลักษณะใบเขาจะแข็ง
อื
แข็งสวยงามลมพัดมาแรงๆก็ไม่ฉีกขาด
ม กับ
ค่อนข้างจะแข็ง
อืม
อือฮึ
ในส่วนนี้นอกจาก บอนหูช้างด่างเหลืองแล้วมีบอนชนิดไหนอีกไหมผมดูแล้วเหมือนจะมีนะ
มีครับมีโอกินาวาแต่ผมก็ซื้อมาแบบพัฒนามาเลี้ยงเล่นนะครับว่ามันศึกษาว่ามันจะเป็นยังไงโตมาจะเป็นยังไง
อืม อืม
เพื่อจะมาพัฒนาพวกหลักๆที่เราทำครับประมาณนั้น
อืม อืมโอ้โหสวนตอนนี้มีหลายสายพันธุ์เลยท่านผู้ชม
อ่าจะครับผม
พาดูได้ไหมอะไรเป็นอะไร
พาดูเดี๋ยวผมพานี้ดีกว่านี่ถ้าถ้าเป็นไม้ใบก็มี
อ่าอ่าอ่า อ่าไม้ใบ
อ่ามีบอนตัวนี้ครับ
อืมอืม นั่นคือบอนอะไรฮะ
อันนี้โอกินาวาครับ
โอกินาวาราคาเป็นไงในตลาดตอนนี้
ราคาก็หลักหมื่นนะนี่ฮะอันนี้เป็นด่างครับ
โอ้โหโอ้นี่นี่ติดด่างนะ
ติดด่างครับ ก็เห็นที่ผมบอกไว้ก้านก้านต้องลาย
โอ้
ก้านต้องวิ่งลายนะครับ
ครับ
นะฮะ
โอ้สวยสวยสวย
โอเคว่าตอนนี้ก็อายุประมาณ สามเดือนนะครับ
อืม
มีสามสามตาหน่อก็ต้องเลี้ยงให้ได้ประมาณห้าหกใบก่อนนะฮะ
อืม
แล้วก็สเปรย์น้ำเขาชอบมากนะครับเปิดสเปรย์เปิด
เออ
timing ให้มันได้รับชื้นๆนะครับ
เออ
เดี๋ยวตาหน่อก็จะขึ้นมาข้างๆนะครับอันนี้ก็เหมือนเหมือนกันนะครับก็มีทั้งไข่ มีทั้งเม็ดไข่มีทั้ง ตาหน่อด้วยถ้าเกิดจะดูไข่เดี๋ยวผมหยิบไปหยิบไปดูอ่ารบกวนนิดนึงครับ
อันนี้ผมกลับบ้านเลยนะ
โอเค
<laughs> อืม
นี่ครับลักษณะไข่ของเขาครับนี่คือ แยกมาจากแม่นะครับแล้วก็มาเหลืออันนี้ผมเป็นไข่ช้างเหลืองนะตั้งแต่วันที่เก้าแล้ว
อืม
เปิดมา
ไข่ช้างเหลือง
อ่าครับเปิดมาจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ
ก็คือแม่เมื่อกี้ไหม
อ่าไม่ใช่ครับอันนี้ของเพื่อนอันนี้
อ๋อครับ
เห็นไหมครับว่าเริ่มยอดเริ่มปริแล้วรอยร้าวระหว่างกลีบเริ่มมาแล้วนะครับ
อืม
อบไว้อย่างนี้ฮะ ก็เดี๋ยวเขาจะแทงเป็นมาเป็นยอด
อืม
ก็มาดูว่าด่างเหมือนแม่ไหมนะฮะ
อืมอืม
ด่างเหมือนแม่ก็รู้เลยครับว่าผ่านแล้วนะครับก็ถูกหวยครับ <laughs> ถ้าไม่ด่างก็นะครับ
โอ้
เอาเป็นไม้ปลูกอยู่ที่บ้านนะเป็นสวนใช่เพื่อเขาออกหลานมาด่างก็ได้ก็ลุ้นสนุกสนุกครับอ่า
ไม้ไม้ประดับ เออ อืม เอาละครับท่านผู้ชมอ่ะถือว่าเป็นน้ำจิ้มแล้วกันในวันนี้ ที่พามาดูช้าง ด่างเหลืองต้นนี้นะครับเพราะว่าสวนของของคุณอาร์ตเนี่ยมีมากมายเลยทีเดียวก็ไม่ว่าเป็นบอนไซ เป็นด่างหรือว่า
ค่อยมาดูกัน
กล้วย เยอะนะฮะเอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะชมอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาในในคลิปเลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณอาร์ตมากเลยนะครับที่ให้ความรู้กับคลิปเราในวันนี้นะครับวันต่อไปคุณอาร์ตจะให้ข้อมูลหรือว่า ชมพืชพันธุ์ชิ้นไหนก็รอติดตามชมนะครับสวัสดี